กลับมาแล้วนะคะกับช่วง Talk of the Town ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ใช่แล้วครับ อย่างที่ฮัทเกริ่นไปช่วงนี้แล้วบอกแล้วว่าเรามีข่าวคราวจากวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตอย่างเช่นเคย ซึ่งข่าวแรกเนี่ยเป็นข่าวของหนุ่มบิ๊กเอ็มหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราอัปเดตไปแล้วว่าในเรื่องของการที่สาวปราณีเม็กซิมออกมาแฉว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยเป็นเกย์
อืม ใช่ค่ะ อ่า
หนุ่มเอ็มก็ออกมายืนยันว่าแมนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในส่วนของเรื่องว่าผู้จัดการส่วนตัวไปก็รอบเหมือนไปมีการทำร้ายหรือว่าไป
ค่ะ
กระทำต่อสาวปราณีหนุ่มบิ๊กเอ็มก็บอกว่าไม่จริงแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีงานอีเวนต์อีกเพราะมีประเด็นเยอะก็ต้องมีงานอีเวนต์เข้ามาเยอะมากขึ้น
อืม ค่ะ
ทำให้โดนสัมภาษณ์อีกเพราะว่ามีเขาเรียกว่าสาวกเหล่าโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
ได้ขุดเอาประวัติต่างๆของหนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยโหมาแฉใหญ่เลยทำให้นักข่าวมีเรื่องไถ่ถามเยอะแยะมากมายแต่คุณผู้ชมครับได้ข่าวว่าที่กำลังถามเนี่ยโอ้โหไม่ตอบสักอย่างไม่ขอตอบสักประเด็นหนึ่งแต่โดนผู้จัดการเนี่ยลากกลางวงสื่ออีกโอ้โหจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ข่าวตอนนี้เราได้มีการเคลียร์กับปานินบ้างหรือยังครับเพราะว่าเห็นเขาเดินสายออกทีวีหลายช่องเลย
อ๋อไม่ไม่ครับผมก็อย่างที่พูดเลยครับก็คือผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วผมไม่ขอตอบอะไรทั้งสิ้นแล้วครับ
แต่ได้ไปฟังที่เขาออกมาพูดไหมคะเพราะว่าเขาก็เหมือนไปรายการหลาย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 ช่องจริงๆตอนนี้
อ๋อไม่ไม่ครับ
ทำไมถึงไม่อยากเราไม่อยากโต้ตอบครับ
ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเนาะ
ครับ
หลังจาก
ขอขอขออนุญาตไม่ตอบนะครับเรื่องนี้นะฮะ
หลังจากมีข่าวเป็นไงบ้างครับ
จากที่ข่าวออกมาก็มีคนขุดคุยแบบถึงเรื่องนี้มาก
ขอขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆนะครับขอขอขออนุญาตนะ
ส่วนตัวเราซีเรียสยังไงบ้างไหมคะอะไร
โอ้
อ่าแบบนี้ก็เงิบสิคะ
เรากำลังเงื่อนให้นักข่าวอยู่ถามไปไม่กี่ประโยคเองคุณผู้ชมครับคำตอบไม่ได้อีกแถมโดนดึงบอกว่าโห
อ่า ค่ะ ชิงหนีแบบนี้
ต่อหน้าต่อตาชิ่งหนีเชียวเออคือถ้า
แปลว่าต้องมีอะไรในกอไผ่นะอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเกิดเหมือนว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยตอบทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องจริงไม่จริงอ่ะเราไม่รู้ถูกปะแต่คือตอบทุกคำถามที่ถามมาก็จบไปแล้วปะคือไม่มีอะไรคิดอะไรต่อไหมแต่คืออันนี้แบบไม่ตอบไม่ขอตอบกับประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ก็โดนลากออกไปอีกจะไม่ตอบแล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถเฉยเลยคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็
อ่า ค่ะ อืม เหมือนเป็นการแบบว่าแอบสร้างกระแสนิดนึงป่ะเออ
อืมทำมันทำให้รู้สึกว่ามี question mark ตลอดเวลาว่าเฮ้ยหนีทำไมแล้วทำไมต้องหนีแล้วเออแล้วคำคำคำถามที่ถามไปยังไม่ได้คำตอบเลยทำว่าเดี๋ยวงานหน้ามีอีเวนต์ต่ออีก
ใช่เออแล้วยังไง เออ ค่ะ
มันเป็นอ่าก็เรียกว่าธุรกิจหรือเปล่าเป็นการการสร้างกระแสหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะหรือว่าเรื่องจริงอาจจะไม่แมนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่กล้าตอบคำถามหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามต่อไปว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยจะแมนจริงว่าแมนแบบพี่ออฟปองศักดิ์
ใช่ อ่า อืม อืม ก็ต้องรอติดตามกันเนาะคะ
ครับผม
อ่าต่อมาเลยค่ะสำหรับข่าวของสาวใบเตยอาสยามนะคะสาวสั้นเสมอหูของเรานั่นเองนะคะล่าสุดค่ะก็มีข่าวมาแต่ว่าคราวนี้นะคะไม่ได้เป็นข่าวรุนแรงอะไรก็เป็นข่าวแบบว่าสวีทสวีทหวานๆกับดีเจแมนเพราะว่าเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์มาด้วยกันนะคะ
อืม อืม ครับ
ล่าสุดดีเจแมนก็ได้ส่งดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์ค่ะในงานรับรับปริญญาของน้องชายนะคะของสาวใบเตยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกจากสาวใบเตยกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
ก็ดีใจ
เป็นกุหลาบแดงกี่ดอกอะไรยังไงเอ่ย
เออไม่ค่ะเป็นดอกลิลลี่มั้งคะเป็นพาสเทลหลายสี
อือหือ
ค่ะ ก็โอเคค่ะเพราะว่าไม่ไม่เคยได้รับดอกไม้จากพี่แมนเลยหลายค่ะก็เป็นครั้งแรก
ถือเป็นช่อแรกเลยเหรอคะเนี่ย
ช่อแรกช่อแรกเลยใช่ค่ะ
เออ นอกจากดอกไม้แล้วยังมีอะไรอย่างอื่นเป็นติดมาด้วยไหม
อะไรอย่างอื่นไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
เอออ่ะแล้วใบเตยล่ะให้อะไรพี่แมน
ไม่ได้ให้หรอก ไม่ได้ให้เลยค่ะไม่ได้ให้เลยก็มีแค่ก่อนวาเลนไทน์ก็มีแค่การ์ดที่แบบว่าไปซื้อมาแต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้หรอกแต่มันเขียนว่า I love you so much ก็เลยลง ไอ จี แล้วก็แท็กไปหาแค่นั้นไม่มีเซอร์ไพรส์เลยก็พาไปเลือกเลยค่ะพาไปร้านนาฬิกาแล้วก็เลือกเลยอืมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยหนูซื้อให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ได้มีไปดินเนอร์หวานอะไรกันอีกไหมวาเลนไทน์เนี่ยค่ะจะมีไปชดเชยหรืออะไรยังไงคะถ้า
น่าจะมีชดเชยค่ะน่าจะมีชดเชยแต่ว่าก็ยังไม่รู้วันไหนเลยเพราะว่าไปเลยงานเยอะมากช่วงนี้
ช่วงนี้ต่างคนต่างยุ่งแล้วแบบได้เจอกันบ้าง
ไม่ได้เจอเลยค่ะไม่ได้เจอเป็นแบบโหเกือบสิบวันแล้วอะเพราะว่าพี่แมนผ่าตัดตาเลยก็ไม่ได้ไปเลยพี่
แสดง
มีบ้างมีบ้างแบบว่าก็จะพูดเหน็บแนมเวลาโทรหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าก็ก็เป็นช่วงที่ enjoy myself กันช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานพี่แมนก็ต้องเร่งเก็บงานของตัวเองให้หมดก่อนบวชค่ะแล้ว
มันเป็นช่วงที่ enjoy myself
อืม <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะ
<laughs> ครับผม
สาวใบเตยนะคะก็ออกมาบอกแล้วว่าอ่าก็ดีใจนะคะที่ดีเจแมนเนี่ยส่งช่อดอกไม้มาให้เป็นแบบช่อดอกไม้แรกเลยที่คบกันนะคะแล้วก็ส่วนทางสาวใบเตยนะคะก็มีของขวัญให้ดีเจแมนเหมือนกันเป็นนาฬิกา
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเซอร์ไพรส์ใดๆนะคะก็พาดีเจแมนไปเลือกเลยว่าอยากได้อันไหน
ครับผม ชี้กรุณาชี้คนจ่ายตังค์อยู่นี่อ๋อ
อ่า ใช่นะคะนางก็บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้เจอกันเป็นสิบวันเพราะว่างานเยอะมากตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเคลียร์งานเพราะว่าดีเจแมนใกล้บวชแล้ว
ก็ อืม อ๋อฮะครับก็ต้องคู่นี้ก็เรียกว่ารักแล้วก็เติมหวานบ่อยๆนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่หลังจากที่ดีเจแมนบวชเสร็จเนี่ยจะแต่งงานเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามชมต่อไปนะครับอ่ะมาต่อเนื่องของสาวอีกหนึ่งสาวที่เรียกว่าเป็นสาววัยอายุ
อืม ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด ปีแต่ยังเซ็กซี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยบอกเลยกับ
อืม ค่ะ
กับพี่จิ๊กนวรัตน์ของเราคุณผู้ชมครับที่ล่าสุดได้ข่าวว่างานอีเวนต์เนี่ยออกคู่หนุ่มบิ๊กเอ็มเมื่อกี้ด้วย
อืม
และงานนี้บอกเลยว่าโชว์เซ็กซี่คู่หนุ่มบิ๊กเอ็มแล้วรู้สึกว่าโอ้โห พี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ยกล้าทำไปได้อย่างไรหลายคนมองว่าเอ๊ะโตก็อ่าเป็นเพราะเงินมาแล้วผ้าหลุดหรือเปล่างานนี้พี่จิ๊กนวรัตน์จะรู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับฟังพร้อมๆมาเลยครับ
อืม ค่ะ
แล้วนะคะพี่ก็จะตัดทุกอย่างไปค่ะถ้าเรามาคิดว่าโอ้มันเขินมันไม่กล้าทำอายเราเราก็จะทำไม่ไม่เต็มที่ทุกคนจะมองว่าถ้ารับงานนี้แล้วไม่กล้าแล้วก็ทำมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะน้องเอ็มก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องการทำงานของเราทั้งสองคนค่ะอย่าไปคิดอะไรให้มันแรงเกินไปคิดซะว่ามันอยู่ในละครฉากหนึ่งแน่นอนนะคะการที่เราทำอะไรอะไรแบบนี้ออกไปเนี่ยมันต้องมีกระแสด่าแน่นอนแล้วก็ชอบไม่ชอบนี่เราไม่รับรู้เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเขาจะชอบไหมแต่กระแสด่านี่มันของธรรมดามันต้องมีมาแน่นอนใครจะด่าเราในเน็ตหรือตามอะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่ไม่ยังไม่รู้เลยเพราะพี่ถือว่าถ้าเราไปรับรู้อะไรหมดในโลกใบนี้เราจะกินไม่ได้นอนไม่หลับและก็อยู่ไม่ได้และจะถามตัวเองว่าเราทำไปทำไมเราอายเราไอ้นู่นเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยในเมื่อเราพร้อมที่จะทำแล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะยืนอยู่แบบนี้อย่างอย่างทุกวันให้ได้ค่ะบอกเป็นในๆเนาะการที่เราจะทำอะไรหรือเป็นมือปืนรับจ้างโปรโมทอะไรให้ใครเนี่ยถ้าราคาน้อยๆเนี่ยเราก็คงจะไม่ทำค่ะ
อย่างพี่จิ๊กเองล่ะคะมีหลักในการเลือกรับงานที่จะแบบถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี limit มากน้อยแค่ไหนคะพี่จิ๊ก
พอดีพี่โชคดีนะคะพี่พี่ตัวคนเดียวพี่ไม่มีบริษัทเอเจนซี่หรือไม่มีผู้จัดการพี่จะดูงานเองถ้าเราไม่มีอะไรที่มันออกมาโดยที่มันแรงๆหรืออะไรก็จะไม่มีใครพูดถึงเราก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะว่าที่มีสินค้าดีๆให้เราเป็นคนที่แนะนำในเป็นตัวแทนของเขาให้น้องดูลึกๆไปแล้วน้องจะเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คือทำให้ทานแล้วผิวพรรณสวยมันก็ต้องโชว์ผิวอย่างวันนี้มันก็ต้องแซบในการอาหารมันก็ต้องมี น้องเอ็มมาเคลียร์คอหน่อยนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่ไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่เลยแต่มันขายความอารมณ์ที่เราจะต้องใส่ลงไปในในเนื้อเรื่องที่เขาให้ไว้อะค่ะทุกอย่างทำต้องมีเนื้อเรื่องหมดค่ะ
อ่ามันก็ต้องแซ่บอ่ะอ่า
ครับผมก็ตามงานอ่าถ้าแบบก็ก็เหมือนแต่นางก็บอกนะว่าถ้าเกิดเหมือนเงินน้อยนางก็ไม่ทำอยู่แล้วคนเราในมันในเมื่อลงทุนทำอะไรก็ต้องมีเม็ดเงินที่มาเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของงานเขาก็ไม่ซีเรียสถือว่าเป็นฉากละครฉากหนึ่งที่อ่าสามารถทำได้แล้วก็แล้วแต่งานบางครั้งที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องผิวพรรณเราก็ต้องโชว์ผิวพรรณแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องการทำอาหารก็ต้องแซ่บก็ต้องมีหนุ่มๆมาเคลียร์คอด้วยตัวเองก็ต้องมีลุคเซ็กซี่อ่าเขาเรียกว่ามีความมั่นใจสักอย่างนะอย่าไปซีเรียสเหมือนที่พี่จิ๊กนวรัตน์บอกว่าถ้าเราไปรับรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับเราเครียดอีกอันนี้เราก็ในเมื่อเลือกที่ทำแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นให้ได้นะครับก็สู้ๆนะครับถือว่าเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่มีผลงานมาตลอดเลยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม จริงค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทักทาย
อืม
เอส เอ็ม เอส กันนิดนึงดีกว่าเนาะนี่นะคะทักทายพี่ๆข่าวร้อนด้วยนะคะตอนสายๆจ้า
ครับผมมีอีกไหมครับติดตามข่าวร้อนทุกวันเลยนะคะครับผมก็ติดตามทุกๆวันเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่เอสพูดเก่งมากๆเลยครับน้องเจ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 เนี่ยรักมากๆเลยมาทุกวันเลยนะเออ
อ่า มาทุกวันเลยเนาะแฟนคลับของเรานี่เอง
ครับผม นอนรอรายการข่าวร้อนก่อนเที่ยงเลยนะคุณกล้านะครับ
อืม
คุณฝ้ายน่ารักจังเลยวันนี้ทุกวันไหม
อีอีขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปพักเบรกสักครู่นึงดีกว่าค่ะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
<laughs> ครับผม